เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านยอดไม้ใหญ่ในยามสนธยา พาเอาความเย็นเยือกจับขั้วหัวใจ เข้ามาในกระท่อมไม้เก่าๆกลางป่าลึก แสงตะเกียงริบหรี่ส่องกระทบใบหน้าเหี่ยวย่นของพรานอิน ชายชราผู้ซึ่งกาลเวลาได้สลักร่องรอย แห่งประสบการณ์และความทรงจำเอาไว้บนผิวหนังทุกอณู ดวงตาที่เคยคมกริบดุจนกอินทรี บัดนี้กลับฉายแววอ่อนล้า แต่ก็ยังคงเปี่ยมไปด้วยประกายแห่งเรื่องราวที่รอการเปิดเผย ปู่ครับ ปู่เล่าเรื่องคืนนั้นให้ฟังอีกได้ไหมครับ เสียงของชายหนุ่มรุ่นหลานเอ่ยขึ้นเบาๆ ทำลายความเงียบงันที่ปกคลุมอยู่ พรานเฒ่าอินถอนหายใจยาว พลางกับยกมือที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็น จากการผจญภัยในพงไพร ขึ้นลูบเคราสีดอกเลาช้าๆเรื่องคืนที่ปู่ไปนั่งห้างในดงพญาเย็นเมื่อ50 ปีก่อนนะหรือไอ้หลาน พรานอินถามย้ำ น้ำเสียงแหบพร่าตามวัย แต่แฝงไปด้วยความขรึงขัง ที่ชวนให้ขนลุกซู่ เรื่องนั่นนะมันไม่ใช่แค่นิทานก่อนนอนนะหลาน มันคือความจริงที่ปู่ไม่อยากจะจำ แต่ก็ไม่อาจจะลืมมันได้เลย50 ปีก่อน ในปีพุทธศักราช 2518 ดงพญาเย็นก็ยังคงเป็นผืนป่าดิบที่กว้างใหญ่ไพศาล และลึกลับยิ่งกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ แม้ว่าจะมีการตัดถนนสายสระบุรีนครราชสีมา ผ่านกลางป่าไปบ้างแล้วเป็นบางส่วน แต่พื้นที่ส่วนใหญ่ก็ยังคงความบริสุทธิ์และอันตรายไว้อย่างครบถ้วน มันคืออาณาจักรของสัตว์ป่าที่ดุร้าย ไข่ป่าที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปนับไม่ถ้วน และที่สำคัญที่สุด คืออาถรรพ์ลึกลับที่เล่าขานกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพกาล พรานอินในวัยหนุ่มฉกรรจ์นั้น เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะพรานฝีมือดีแห่งบ้านหนองกระทิง เขาใช้ชีวิตคลุกคลีอยู่กับป่ามาตั้งแต่จำความได้ รู้จักทุกซอกทุกมุมของดงพญาเย็น ราวกับว่ามันเป็นบ้านหลังที่สองของเขา แต่ในคืนนั้น คืนที่เขาตัดสินใจไปนั่งห้างกลางป่าลึก เพื่อล่ากระทิงตัวใหญ่ มันกลับกลายเป็นคืนที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล คืนนั่นนะปู่ไม่รู้เลยว่ากำลังจะก้าวเข้าไปนินแดนที่สิ่งลี้ลับกำลังรอคอยอยู่ พรานอินกล่าวขึ้นเสียงแผ่วๆดวงตาเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง ราวกับกำลังย้อนเวลากลับไปสู่ความมืดมิดของป่าในอดีต เสียงเพรียกจากพงไพร มันไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่า แต่มันคือเสียงที่เรียกหาชีวิต เสียงที่ยังคงหลอกหลอนปู่มาจนถึงทุกวันนี้นะ เรื่องราวของพรานอินแห่งดงพญาเย็น เริ่มต้นขึ้นณจุดนั้น จุดที่ความจริงกับความลี้ลับบรรจบกัน จุดที่มนุษย์ผู้หยิ่งผยองในความสามารถ ต้องเผชิญหน้ากับอำนาจเหนือธรรมชาติที่ไม่อาจยังถึง และจุดที่หาความหวาดกลัวเข้าครอบงำจิตใจ จนยากที่จะลืมเลือน เช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น หลังจากที่พรานอินตัดสินใจแน่วแน่แล้ว ว่าจะเข้าป่าเพื่อล่ากระทิงตัวที่เขาหมายตาเอาไว้ เขาก็เริ่มเตรียมของอย่างพิถีพิถัน อุปกรณ์ล่าสัตว์นั้นถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ทั้งปืนแก๊ปคู่ใจที่ผ่านสมรภูมิมานับครั้งไม่ถ้วน มีดเหน็บที่คมกริบ เขาลับจนสะท้อนแสงไฟฉายในยามค่ำคืน และย่ามผ้าดิบที่บรรจุข้าวสารเสบียงแห้งยาสมุนไพร และเครื่องรางของขลังที่ได้รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ปู่น่ะไม่เคยประมาทป่า ป่าน่ะมันมีชีวิตมีลมหายใจ และมีสิ่งที่มองไม่เห็นคอยปกปักรักษาอยู่ การเดินทางเข้าสู่ดงพญาเย็นในยุคนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายดาย ถนนหนทางยังไม่สะดวกสบายเหมือนกับปัจจุบันนี้ เส้นทางส่วนใหญ่นั้นเป็นเพียงทางเดินเท้าที่สัตว์ป่าทางขึ้น หรือไม่ก็อาจจะเป็นร่องรอยที่พรานรุ่นก่อนๆบุกเบิกเอาไว้ พรานอินเดินเข้าไปในป่านั้นอย่างมั่นคง สายตาคมกริบกวาดมองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง เสียงกิ่งไม้แห้งใต้ฝ่าเท้าดังกรอบแกรบสลับกับเสียงร้องของนกป่า และเสียงแมลงนานาชนิดที่ดังระงมไปทั่วผืนป่า ยิ่งลึกเข้าไปในป่า บรรยากาศก็ยิ่งทึบแล้วก็ชื้นมากขึ้น ต้นไม้ใหญ่สูงเสียดฟ้าแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมจนแสงอาทิตย์ แทบจะส่องลงมาไม่ถึงพื้นดิน เถาวัลย์นั้นก็เลื้อยพันเกี่ยวกันยุ่งเหยิงราวกับว่าใยแมงมุมยักษ์ อากาศเริ่มหนักอึ้งและก็เย็นเยือกผิดปกติ พรานอินสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แฝงอยู่ในความเงียบงันนั้น มันไม่ใช่ความเงียบสงบ แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยการเฝ้ารอ การเฝ้ารอของบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่ เขาเดินผ่านลำธารสายเล็กๆที่มีน้ำใสไหลเย็น ผ่านโขดหินตะไคร่จับเขียวครึ้ม และผ่านร่องรอยของสัตว์ป่าขนาดใหญ่ที่เพิ่งเดินผ่านไปได้ไม่นาน รอยเท้ากระทิงขนาดมหึมา ประทับอยู่บนพื้นดินที่ชื้นแฉะ ทำให้พรานอินนั้นยิ้มที่มุมปาก เขารู้ว่ามาถูกทางแล้ว หลังจากเดินเท้ามาเกือบทั้งวัน พรานอินก็มาถึงบริเวณที่เขาหมายตาเอาไว้ มันเป็นโป่งดินขนาดใหญ่ที่สัตว์ป่ามักจะออกลงมากินดินโป่ง เพื่อเสริมแร่ธาตุ แล้วก็ไม่ไกลจากโป่งนักก็มีต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่าน ที่เหมาะสำหรับการสร้างห้าง พรานอินนั้นก็เดินสำรวจรอบๆอย่างละเอียด เขาเห็นร่องรอยของสัตว์ป่ามากมาย มีทั้งรอยเท้าเก้ง กวาง หมูป่า และรอยขุดของเสือโคร่งที่ต้นไม้ใหญ่ ที่นี่แหละเหมาะสมที่สุด พรานอินพึมพำกับตัวเอง เขาเริ่มลงมือสร้างห้างขึ้นอย่างคล่องแคล่ว โดยประสบการณ์ที่สั่งสมมานาน ห้างไม้ไผ่นั้นถูกสร้างขึ้นอย่างแข็งแรง และก็มั่นคงบนกิ่งไม้ใหญ่ที่สูงจากพื้นดินหลายเมตร เพื่อความปลอดภัยจากสัตว์ร้าย แล้วก็สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ เมื่อสร้างห้างเสร็จสิ้น พรานอินก็จัดแจงข้าวของเครื่องใช้ให้เข้าที่เข้าทาง เขาจุดไฟก่อกองไฟเล็กๆขึ้นที่ใต้ห้าง เพื่อไล่ยุงแล้วก็สัตว์เลื้อยคลาน ก่อนที่จะปีนขึ้นไปบนห้าง และนั่งลงอย่างเงียบงัน รอคอยการมาเยือนของกระทิงตัวใหญ่ ที่เขาตั้งใจจะล่ามัน แต่ในค่ำคืนนั้น สิ่งที่พรานอินต้องเผชิญหน้า มันไม่ใช่เพียงแค่สัตว์ป่าธรรมดา แต่มันคือบางสิ่งบางอย่างที่ดำมืด และลึกลับเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ เสียงเพรียกจากพงไพรเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้มันชัดเจนกว่าที่เคย เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป ความมืดมิดก็เข้ามาปกคลุมผืนป่าดงพญาเย็นอย่างรวดเร็ว แสงจันทร์เพียงเสี้ยวหนึ่งเล็ดลอดผ่านหมู่เมฆและกิ่งไม้ใหญ่ลงมายังพื้นดิน สร้างเงาตะคุ่มตะคุ่มที่บิดเบี้ยวและก็น่ากลัว พรานดินนั้นนั่งนิ่งอยู่บนห้าง สายตาของแกจับจ้องไปยังโพรงดินเบื้องล่าง อย่างใจจดใจจ่อ เสียงจิ้งหรีดเลไลและเสียงสัตว์กลางคืนนานาชนิดนั้น ก็เริ่มบรรเลงเพลงกลับกล่อมความเงียบงันของป่า แต่สำหรับพรานอินแล้ว เสียงเหล่านั้นยิ่งกลับทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็ถูกเฝ้ามอง เวลาผ่านไปช้าๆพรานอินก็ยังคงนั่งนิ่งราวกับรูปปั้น เขาเคยชินกับความเงียบ และความโดดเดี่ยวในป่า แต่ในคืนนี้ความเงียบนั้นกลับแตกต่างออกไปมาก มันไม่ใช่ความเงียบสงบที่เขาคุ้นเคย แต่มันเป็นความเงียบที่อึดอัด เหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังซุ่มซ่อนอยู่รอบๆและรอคอยจังหวะ ที่จะปรากฏตัว และแล้วมันก็เริ่มขึ้น เสียงแรกที่พรานอินได้ยินมันไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่า มันเป็นเสียงคล้ายกับเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังมาจากพุ่มไม้ไกลๆเสียงนั้นฟังดูเหมือนกับลมพัดผ่านใบไม้ไป แต่ก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังพูดคุยกัน ด้วยภาษาที่เขาฟังไม่เข้าใจ พรานอินนั้นขมวดคิ้ว เขาพยายามเพ่งฟัง แต่เสียงนั้นกลับเงียบหายไปอย่างรวดเร็ว คงเป็นแค่ลมกะมั้ง เขาพึมพำกับตัวเอง เพื่อพยายามปลอบใจตัวเอง แต่ความรู้สึกไม่สบายใจก็ยังคงเกาะกุมอยู่ในใจของเขา ไม่นานหลังจากนั้น เสียงที่สองมันก็ดังขึ้นมา คราวนี้เป็นเสียงเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่บนพื้นดินเบื้องล่างห้าง เสียงนั้นมันหนักแน่นกว่าเสียงลมพัด แต่ก็ไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่าขนาดใหญ่ พรานอินหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องไปรอบๆแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆมีเพียงเงาไม้ที่โยกไหวตามแรงลมเท่านั้น แต่แล้ว เขาก็เห็นมัน เงาตะคุ่มขนาดใหญ่เคลื่อนไหวอยู่บริเวณขอบป่าเบื้องล่าง มันไม่ใช่เงาของต้นไม้ หรือว่าเงาของสัตว์ป่าที่เขาคุ้นเคย เงานั้นมันดูบิดเบี้ยวและผิดรูปผิดร่าง มันเคลื่อนที่อย่างเชื่องช้า แต่ก็รวดเร็วเกินกว่าที่มนุษย์จะมองตามมันทัน พรานอินเบิกตากว้างหัวใจเต้นระรัว เขารู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เงานั้นมันหยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามาใกล้โพรงดินมากขึ้นเรื่อยๆ พรานอินพยายามกลั้นหายใจเขากำปืนในมือเอาไว้แน่น เหงื่อเย็นๆผุดขึ้นมาที่หน้าผาก ผีตีนเดียว เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในหูของพรานอิน มันไม่ใช่เสียงที่เขาได้ยินมาจากภายนอก แต่มันเป็นเสียงที่ดังขึ้นในความคิดของเขาเอง เสียงนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความจริงที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้ เงาดำนั้นก็จะคงเคลื่อนไหวต่อไป มันดูเหมือนจะวนเวียนอยู่รอบๆโป่งดินราวกับว่ากำลังสำรวจ หรือกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่าง พรานอินพยายามรวบรวมสติ เขานึกถึงคาถาอาคมที่ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ แล้วก็เริ่มท่องบนในใจอย่างเงียบๆแต่เสียงกระซิบนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม และมันกำลังเรียกชื่อของเขา อิน อิน พรานอินสะดุ้งเฮือก เขารู้สึกเหมือนกับว่ามีมือที่เย็นเฉียบมาสัมผัสที่ต้นคอ ขนทั่วร่างกายลุกชันขึ้น เขาหันขวับไปมองทางด้านหลังแต่ก็ไม่พบสิ่งใดๆมีเพียงความมืดมิดและความเงียบงันที่น่าขนลุก คืนแรกบนห้างของพรานอินกำลังจะกลายเป็นฝันร้ายที่เขาไม่อาจจะตื่นขึ้นมาได้ง่ายๆสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในป่าดงพญาเย็นกำลังจะเผยตัวตนที่แท้จริงของมันออกมา และพรานอินก็รู้ดีว่า เขาจะต้องเผชิญหน้ากับมัน ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม เสียงกระซิบที่เรียกชื่อพรานอินก็ยังคงก้องอยู่ในโสตประสาท แม้จะพยายามสลัดทิ้งเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผล ความเย็นเยือกที่สัมผัสได้เมื่อครู่ก็ยังคงตรึงอยู่ที่ต้นคอ ราวกับว่ามีมือที่มองไม่เห็นกำลังบีบรัดอยู่ พรานอินพยายามรวบรวมสติ เขากำพระเครื่องที่ห้อยคออยู่เอาไว้แน่น สวดมนต์ภาวนาในใจอย่างไม่หยุดหย่อน มันมาแล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของเขาอีก มันไม่ใช่เสียงกระซิบ แต่มันเป็นเสียงที่ชัดเจนและหนักแน่นขึ้นกว่าเดิม ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างๆแล้วก็พูดกับเขาโดยตรง ทันใดนั้น เสียงกิ่งไม้ก็หักดังเปรี้ย มันดังมาจากทางด้านล่างห้าง พรานอินสะดุ้งเฮือก เขาก้มลงมองด้วยความระแวดระวัง แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาเพียงน้อยนิด ทำให้เขามองเห็นไม่ถนัดชัดเจนนัก แต่เขาก็เห็นเงาตะคุ่มขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนที่อยู่ใต้ห้างนั้น เงาที่บิดเบี้ยวและผิดรูปนั้นดูเหมือนจะพยายามปีนป่ายขึ้นมาบนต้นไม้ที่เขาอยู่นั่นเอง พรานอินรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่สัตว์ป่าธรรมดาเสียแล้ว สัตว์ป่าไม่เคยพยายามปีนขึ้นมาบนห้างในลักษณะอย่างนี้ และเงาที่เขาเห็น ก็ไม่เหมือนเงาของสัตว์ชนิดใดที่เขาเคยรู้จัก ผีตีนเดียว เงาที่เขาเห็นนั้นรูปร่างของมันคล้ายกับมนุษย์ แต่สูงใหญ่ผิดปกติ แขนขายาวเก้งก้าง และที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ มันมีขาเพียงข้างเดียว ร่างกายของมันปกคลุมไปด้วยขนสีดำสนิท ดวงตาของมันเรืองแสงสีแดงก่ำในความมืดมิด มันจ้องมองมาที่พรานอินด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น เฮ้ย แกเป็นใครวะ พรานอินตะโกนออกไป เสียงของเขาสั่นเครือด้วยความหวาดกลัว แต่เขาก็พยายามรวบรวมความกล้า เงานั้นไม่ตอบ มันเพียงแค่ส่งเสียงคำรามต่ำๆในลำคอ เสียงที่ฟังดูเหมือนกับเสียงลมพัดผ่านอุโมงค์ที่มืดมิด และพยายามปีนขึ้นมาบนห้างอย่างไม่ลดละ พรานอินรู้ว่าเขาไม่มีทางเลือก เขาหยิบปืนขึ้นมาเล็งไปที่สิ่งนั้นทันที แต่แล้วเขาก็ต้องชะงัก ปืนของเขาไม่สามารถยิงออกไปได้ ราวกับว่ามันมีพลังงานบางอย่างกำลังกดทับมันเอาไว้ มันไม่กลัวปืนเลย มันไม่ใช่มนุษย์ พรานอินคิดในใจ เขาตัดสินใจใช้คาถาอาคมที่ร่ำเรียนมา เขาเริ่มท่องบนคาถาป้องกันตัวอย่างรวดเร็ว เสียงสวดมนต์ของเขาดังก้องไปทั่วผืนป่า สิ่งนั้นดูเหมือนจะชะงักไปชั่วขณะ แสงสีแดงในดวงตาของมันวูบไหว แต่แล้วมันก็กลับมาพยายามปีนป่ายขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดูเหมือนจะโกรธเกรี้ยวมากยิ่งขึ้น เสียงคำรามของมันดังขึ้นและน่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิม พรานอินรู้ว่าเขาไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไปแล้ว เขาจะต้องหนี หนีจากสิ่งลี้ลับที่กำลังคลืบคลานเข้ามาในชีวิตของเขา พรานอินรู้ดีว่าการเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติเช่นนี้ การใช้กำลังเพียงอย่างเดียวไม่สามารถช่วยอะไรได้ เขาต้องใช้ไหวพริบและประสบการณ์ทั้งหมดที่สั่งสมมาตลอดชีวิต เพื่อเอาตัวรอดให้ได้ สิ่งที่อยู่เบื้องล่างก็ยังคงพยายามปีนป่ายขึ้นมาอย่างไม่ลดละ เสียงกิ่งไม้ลั่นเอียดอาร์ตบ่งบอกถึงน้ำหนักอันมหาศาลของมัน เอ้ยแกต้องการอะไรวะ พรานอินตะโกนถามออกไปอีกครั้ง เสียงของเขาแหบพร่าด้วยความหวาดกลัว แต่ก็แฝงไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เจ้าสิ่งนั้นหยุดชะงักทันที มันเงยหน้าขึ้นมามองพรานอิน ดวงตาที่เรืองแสงสีแดงก่ำของมันจ้องมองเขาอย่างไม่กระพริบ แล้วเสียงที่ฟังดูเหมือนเสียงกระซิบจากก้นบึ้งของขุมนรก ก็ดังขึ้นในความคิดของพรานอิน ชีวิต ข้าต้องการชีวิตของเจ้า พรานอินขนลุกซู่ เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยินเสียงที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้มาก่อน เสียงนั้นเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นและก็ความหิวโหย แกคือผีตีนเดียว พรานอิวกล่าวออกไปอย่างยากลำบาก สิ่งนั้นหัวเราะในลำคอ เสียงหัวเราะที่แหบแห้งและน่าขนลุกราวกับเสียงใบไม้แห้งเสียดสีกัน ผีตีนเดียว นั่นคือสิ่งที่พวกเจ้าเรียกข้า แต่ข้าคือผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์แห่งดงพญาไฟ พรานอินตกใจ เขาไม่เคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับผู้พิทักษ์แห่งดงพญาไฟมาก่อน มีแต่เรื่องราวของผีตีนเดียวที่คอยหลอกหลอนผู้คน เจ้าล่วงล้ำเข้ามาในอาณาเขตของข้า เจ้าจะต้องชดใช้ เสียงนั้นคำราม พางพยายามกระโจนขึ้นมาบนห้าง พรานอินหลบได้อย่างหวุดหวิด กรงเล็บมันแหลมคมของสิ่งนั้นเฉียดปลายเท้าของเขาไปเพียงนิดเดียว พรานอินรู้ว่าเขาไม่มีเวลาเหลืออีกแล้ว เขาจะต้องหาทางหนีจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เขาตัดสินใจทิ้งห้างและกระโดดลงมาจากต้นไม้ แม้ว่าจะสูงหลายเมตร แต่ด้วยประสบการณ์และความคล่องตัวของพรานป่า เขาก็สามารถลงสู่พื้นได้อย่างปลอดภัย ทันทีที่เท้าแตะพื้น พรานอินก็วิ่งหนีสุดชีวิตไม่หันกลับไปมองข้างหลัง เขาได้ยินเสียงเท้าหนักๆของสิ่งนั้นตามมาติดๆเสียงกิ่งไม้หักดังคลืนคลานราวกับพายุโหมกระหน่ำเขาพยายามวิ่งเข้าไปในส่วนที่ทึบที่สุดของป่า หวังว่าความมืดและพุ่มไม้จะช่วยพรางตัวเขาได้บ้าง แต่เจ้าสิ่งนั้นก็ยังคงตามมาติดๆราวกับว่ามันสามารถมองเห็นเขาได้ในความมืดมิด พรานอินวิ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงหน้าผาแห่งหนึ่ง เขาไม่มีทางไปต่ออีกแล้ว เจ้าสิ่งนั้นตามมาทัน มันยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้าของเขา ร่างกายของมันสูงใหญ่บดบังแสงจันทร์ ดวงตาที่มีเรืองแสงสีแดงก่ำ กำลังจ้องมองมาที่เขาอย่างไม่ลดละ เจ้าหนีไม่พ้นหรอกเจ้าพราน เจ้าสิ่งนั้นคำรามขึ้น พรานอินรู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรบางอย่าง เขาเหลือบไปเห็นเถาวัลย์ขนาดใหญ่ที่ห้อยลงมาจากหน้าผา เขาตัดสินใจเสี่ยงทันที เขาคว้าเถาวัลย์นั้นเอาไว้แน่นแล้วก็กระโดดลงไปในความมืดมิดเบื้องล่าง เสียงคำรามของสิ่งนั้นดังก้องไปทั่วพื้นป่า ราวกับมันกำลังโกรธเกรี้ยวที่พรานอินหนีรอดไปได้ พรานอินล่วงลงไปในความมืดมิด ไม่รู้ว่าเบื้องล่างนั้นมีอะไรอยู่ แต่เขาก็ภาวนาขอให้รอดชีวิต เพื่อที่จะได้กลับไปเล่าเรื่องราวแห่งความจริง ที่น่าสะพรึงกลัวของดงพญาไฟ ให้กับผู้คนได้รับรู้ พรานอินล่วงหล่นลงไปในความมืดมิดเบื้องล่างนั้น ความรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกฉีกกระชากด้วยแรงกระแทก ของกิ่งไม้และใบไม้ที่เสียดสีผ่านไป เขาไม่รู้ว่าตัวเองล่วงลงไปนานแค่ไหน รู้เพียงว่าความเจ็บปวดนั้นมันแล่นไปทั่วร่าง ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบไป เมื่อพรานอินฟื้นคืนสติขึ้นมา แสงอาทิตย์ในยามเช้าก็ส่องผ่านหมู่ไม้ลงมายังใบหน้าของเขา ร่างกายของเขาปวดร้าวไปหมด แต่เขาก็ยังคงมีชีวิตอยู่ เขาพยายามลุกขึ้นนั่ง พบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นดินที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้ง และกิ่งไม้ที่หักโค่น เขาสำรวจร่างกายก็พบว่ามีบาดแผลถลอกปอกเปิกอยู่หลายแห่ง แต่ไม่มีบาดแผลฉกรรจ์ใดๆ เขามองย้อนกลับขึ้นไปบนหน้าผาที่เขาตกลงมาเมื่อคืน มันสูงชันแล้วก็น่าหวาดเสียว พรานอินไม่รู้ว่าเขารอดมาได้อย่างไร อาจจะเป็นเพราะว่าโชคช่วย หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพนับถือคุ้มครองเขา แต่สิ่งที่ติดอยู่ในใจของเขาไม่ใช่ความเจ็บปวดทางร่างกาย แต่เป็นภาพของสิ่งลี้ลับที่เขาเผชิญหน้าเมื่อคืนนี้ ผีตีนเดียว ผู้พิทักษ์แห่งดงพญาไฟ คำพูดของมันก็ยังคงก้องอยู่ในหูของเขา พรานอินพยายามหาทางออกจากป่า เขาเดินโซซัดโซเซไปตามทางที่เขาคิดว่า จะนำพาเขากลับสู่โลกภายนอก ทุกอย่างก้าวนั้นเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เขามองไปรอบๆราวกับกลัวว่าสิ่งนั้นจะปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง เสียงลมพัด เสียงใบไม้ไหว ทุกอย่างดูเหมือนจะแฝงไปด้วยความลี้ลับและก็ความน่ากลัว จนในที่สุด หลังจากที่เดินเท้ามานานหลายชั่วโมง พรานอินก็มองเห็นแสงสว่างรำไรอยู่เบื้องหน้า มันก็คือถนน ถนนที่เขาเคยเดินเข้าไปเมื่อวานนี้ เขารีบเร่งฝีเท้าออกไปจากป่าอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อพรานอินกลับมาถึงบ้าน สภาพของเขาดูไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ร่างกายซูบผอม ดวงตาลึกโหล และมีแววที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ชาวบ้านต่างตกใจเมื่อเห็นเขาอยู่ในสภาพนั้น พรานอินเริ่มเล่าเรื่องราวที่เขาเผชิญหน้าในป่า ให้กับพวกชาวบ้านฟัง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ บางคนคิดว่าพรานอินนั้นเพี้ยนไปแล้ว บางคนคิดว่าเขาถูกไข้ป่าเล่นงานจนเสียสติสตัง แต่พรานอินรู้ดีว่าสิ่งที่เขาเจอนะมันไม่ใช่ภาพหลอน มันคือความจริงที่น่าสะพรึงกลัว ที่ซ่อนอยู่ในป่าดงพญาเย็น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พรานอินก็เลิกเข้าป่าล่าสัตว์ เขาหันมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เก็บเรื่องราวที่เขาเผชิญเอาไว้ในใจ และก็คอยเตือนลูกหลานเสมอว่า ป่ามันมีชีวิต และมีสิ่งที่มองไม่เห็นคอยปกปักรักษาอยู่ จงเคารพในธรรมชาติ และอย่าได้ล่วงล้ำเข้าไปในอาณาเขตของมันโดยไม่ได้รับอนุญาต เรื่องราวของพรานอินแห่งดงพญาเย็น ก็กลายเป็นตำนานเล่าขานในหมู่ชาวบ้าน มันเป็นเครื่องเตือนใจถึงความลึกลับของป่า และพลังอำนาจของสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ที่มนุษย์ไม่อาจยังถึงได้ และแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เสียงกระซิบจากโพรงไพร เสียงที่เรียกชื่อพรานอินในคืนนั้น ก็ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไป จบเรื่องราวเรื่องเล่าของพรานอิน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ